สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัฒนธรรมการทานอาหารรวมถึงมารยาทในการไปทานอาหารที่บ้านของผู้อื่น และมารยาทบนโต๊ะอาหารครับ โดยเริ่มแรกนะครับ นี่คือวิธีปฏิบัติเมื่อเราได้รับคำเชิญให้ไปทานอาหารของบ้านผู้ใดผู้หนึ่ง เริ่มต้นดังนี้นะครับ เมื่อเราได้รับคำเชิญแล้วเนี่ย เราจะต้องไปให้ตรงเวลา ไม่ว่าจะในทางธุรกิจหรือการนัดพบทางสังคม ก่อนเข้าบ้านเราจำเป็นจะต้องถอดรองเท้านะครับผม และต้องทักทายเจ้าบ้านเมื่อพบเจอในทันที หรือเมื่อเจ้าบ้านเสิร์ฟอาหารให้ เราจะต้องเสนอการช่วยเหลือต่อเจ้าบ้านไม่ว่าจะเป็นในการทำอาหาร หรือว่าการทำความสะอาดหลังจากมื้ออาหารจบลง และเราไม่ควรพูดคุยเรื่องงานหรือธุรกิจในระหว่างมื้ออาหารครับ ในตอนสุดท้ายเมื่อทานอาหารเสร็จแล้ว เราควรที่จะกล่าวขอบคุณเจ้าบ้านเป็นคนแรกก่อนที่จะทำการบอกลาคนอื่นๆครับ ในส่วนของมารยาทบนโต๊ะอาหารนะครับ 1. เราต้องรอจนกว่าจะถูกบอกว่าต้องนั่งตรงไหน 2. มารยาทบนโต๊ะอาหารเนี่ยได้รับมาจากทางยุโรปครับผม ซึ่งจะถือส้อมไว้ทางมือซ้าย และถือมีดไว้ทางมือขวา 3. มือของเราเนี่ยจะต้องปรากฏให้เห็นบนโต๊ะขณะทานอาหาร โดยการวางข้อมือพักเอาไว้บริเวณขอบโต๊ะขณะทานอาหารนะครับ 4. อย่าเพิ่งทานจนกว่าเจ้าบ้านจะเชิญให้เราทาน 5. ขนมปังและกุ้งจะทานด้วยมือเท่านั้น 6. ในกรณีที่ต้องส่งขวดเกลือและพริกไทย เราจะต้องส่งไปในจุดที่ผู้ที่ต้องการเอื้อมถึงจะไม่ส่งให้โดยตรงครับ 7. ผู้ชายที่สวมเสื้อแจ็คเก็ตจะต้องสวมไว้ขณะทานอาหารจนกว่าเจ้าบ้านจะถอดของเขาออก 8. ทานทุกอย่างในจานให้หมด และ 9 สุดท้ายเมื่อทานอาหารเสร็จแล้ว ให้วางส้อมและมีดพาดไว้กับจาน โดยให้ส้อมคว่ำหน้าลง และด้ามจับของส้อมและมีดหันไปทางด้านขวาครับ ขอบคุณครับ